นอนอาบแดดสบายใจเลยเนี่ยฮะ โอ้ย อากาศร้อนดูสิแม่พามานอนอาบแดดเนี่ย ว้ายถอดเสื้อผ้า ถอดเสื้อผ้าเกือบจะหมดเลยเอ้ย คุยอะไรคนเดียวฮะ เดี๋ยวนี้คุยเก่งนะ คุยเก่งแข่งแม่แล้วนะเนี่ยฮะ แม่พูดอะไรก็พูดด้วยตลอดเลยฮะ ฮะ <laughs> โอ้ย สบายใจ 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 ไม่กินนิ้วสิลูก เออ เออ ไหนดูตาสวยๆหน่อยดูตาสวยๆหน่อย ตาสวยจังเลย ตาสีสวยจังเลย หนุ่มกินนิ้วเนี่ยหนุ่มติดนิ้วเนี่ยฮะ ไม่อายสาวเลยดูดนิ้วไม่อายสาวเลย ดูดนิ้วไม่อายสาวเลย